สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับ โอ้โห มีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย ดูสิ นี่ตัวแรก อ้าว อันนี้เป็นหุ่นยนต์นะครับ robot robot ไทรเซราทอปอืม ดูสิวิ่งบนหญ้าได้ไหม อืม วิ่งได้แต่วิ่งช้าๆนะครับอ่า ตัวต่อไปนี่ก็เป็นไดโนเสาร์ สายพันธุ์กินเนื้อนะครับ อืม แต่วิ่งบนหญ้าไม่ได้นะครับ อ่ะนอนลงก่อนตรงนี้ เดี๋ยวครับไปวิ่งพร้อมกัน Cow dog เอ้า dog ไม่ติด T-Rex ไทแรนโนซอรัส อ่ะ elephant อืม elephant fish อืม lion อืม มาเลยมาวิ่งกัน อืม อืม lion เอา lion ไม่ค่อยไม่ค่อยวิ่ง อ๋อ มันติดหาง นะ อืม ไทรเซราทอป อันนี้พังแน่นอนเลย
เหรอ
อืมว้าว อืม T-Rex อืม
โอ้โหน้ำนองเลย
น้ำนองเลย
น้ำในสระ
นะ
อืม อากาศร้อนฉ่งเลยอ่ะ
อืม โอเค ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย